มาถอนหญ้าบักถั่วครับพี่น้อง มื้อนี้ถอนหญ้าบักถั่ว หลังจากที่ปลูกไว้ก็ โอ้ เกือบเดือนพี่น้อง เกือบเดือนแล้ว บ่ค่อยมีเวลาได้มาเบิ่ง ไปเฮ็ดงานอยู่ป่าอินทผลัม แต่ว่าก็ยังถือว่าดีพี่น้อง เอาระบบน้ำจากต้นบักม่วงมาพี่น้องนี่ สายยางวางไว้ ก็บ่ได้มาหดน้ำนะครับ แต่ก็มีแมงมีหยังมากินอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่ ถอนหญ้าออกซะก่อน มาลุ้นนำกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พาบ่าวเทียนพี่น้อง บ่าวเทียนและก็บ่าวดี คนพะเยาครับพี่น้อง มาถอนหญ้าบักถั่วพี่น้องซอยกัน เพราะว่าก็ไปสวนอินทผลัมพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยได้มาทางนี้นะครับ บ่ได้มาทางสวนบักม่วง ก็ยังดีพี่น้องที่เหลือที่ว่า พวกแมงพวกหยังบ่กินเบิดนะครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าก็บ่งามดอกครับ ปลูกไว้แบบธรรมชาติ ระบบน้ำก็ให้ตามต้นบักม่วงมันครับพี่น้อง ต่อไว้ เวลาหัวหน้าเพิ่นเปิดน้ำให้ต้นบักม่วง ผมก็จะต่อสายยางจากปลายสายพี่น้อง ก็จะมานี่ก็จะให้ต้นบักถั่วนำนะครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าแม่นบ่ต่อระบบน้ำแบบนี้ก็คือว่าบ่ได้กินพี่น้อง บ่มีเวลามาหดครับ บ่มีเวลามาหดน้ำโดนๆ จะได้แวะมาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ พอดีมื้อนี้วันเสาร์หยุดพี่น้อง มีคนใหม่มาพอดีเลย พาเพิ่นมาเที่ยวป่าบักม่วงนำ เที่ยวป่าบักม่วงมาถอนหญ้าซอยกันพี่น้อง ปลูกไว้ก็เพื่อพุ่นละ ช่วงที่ว่าเก็บบักม่วงครับพี่น้อง พอได้มาเก็บไปตำกิน แต่บ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่ครับ บ้านนี้เพิ่นจะอากาศร้อนแฮงครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ เวลาหน้าร้อนครับพี่น้อง นี่ครับ ถอนออก ถอนยากไหมบ่าวดี
ครับ ถอนยากครับ
<laughs> มันจะขาดเนาะ ต้นมันเล็กเนาะ
ครับ
ถอนหน่อยมันก็ขาด เฮ้ย ว่าผักอีตู่อยู่นี่ บ่าวเทียนว่าเห็นต้นผักอีตู่ต้นหนึ่งอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย บ่แม่นบ่าวเทียน บ่แม่นผักอีตู่นี่ หญ้าตัวนี้
บ่ พี่ไหมนี่ไหม
เฮ้ย โอ้ ต้นนี้
เออ
โอ้ นี่มันเป็นป่าผักอีตู่เก่าอยู่นี่ โอ้ ต้นนี้แม่นครับพี่น้องนี่ เก็บไว้เลยครับพี่น้องนี่ ได้กินแท้แน่นอน ผักอีตู่หรือว่าแมงลักครับพี่น้องนี่ต้นหนึ่ง แต่ว่าอันนี้หญ้านี่นะ บ่าวเทียนจ่งไว้ให้หยังซั่นเนี่ย
ว่ามันต้นบักพริก
วันต้นบักพริกเตี้ย บ่าวเทียนว่า
ใช่กัน
เออ บ่แม่น มันเป็นหญ้าบ้านนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้องถอนช่วยกันจักหน่อย ถอนแล้วๆ ทำความสะอาดแล้วๆ ก็จะเอาเบี้ยผักอีตู่พี่น้องมาปลูกเลยนี่ ปลูกหว่านแถวนี้เลยให้เพิ่นติดไป เพราะว่าต้นบักถั่วเพิ่นขึ้นค้างไปก็ ข้างล่างก็จะเป็นผักอีตู่นะ น่าจะได้กินพี่น้อง พื้นที่จำกัดครับ ถ้าจะไปปลูกในร่องมะม่วงเพิ่นก็ย้านเพิ่นว่าให้ครับพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ก็ขอเพิ่นแล้ว ขอเพิ่นปลูกแล้ว นี่ครับ ถอนออกจักหน่อย บ่ถอนก็บ่ได้ เพราะว่าคันต้นเพิ่นใหญ่แล้วก็จะบ่ปานใดพี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว ตอนนี้ต้นน้อยอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นบ่ได้ ต้องถอนหญ้าออกก่อนนะครับ นี่ละ เอาลงมานี่ละ แล้วนี่ละ เออ เอาดินขวดถมโลด เออ นั่นละ เอาหยอดลงกับดินถมเลย นี่ ไปครับพี่น้อง เคลียร์ไว้ช่องกลางจะยายเม็ดผักอีตู่ไป พุ่น บ่าวดีเคลียร์ให้ หลายบ่ เม็ดบ่หลายเด้แต่เก่า
ก็ใส่ได้อยู่
เฮ้ย มาเบิ่งดูบ่าวเทียน พันธุ์อะไรเนี่ย ผักอีตู่เนี่ย อ่านดูดิ <laughs> โอ้ บ่เห็น ย้อนแสงไปทางนี้ มันย้อนแสงตัวนี้ <laughs> โอ้ย ย้อนแสงบ่เห็น เอาลงรถปลูกรถไปเองดอก ผักอีตู่บ้านเฮานั่นล่ะ เดี๋ยวจะว่าโฆษณาให้เพิ่นอีก ยี่ห้อใดก็ไปเบิ่งเอาครับพี่น้อง บ้านเฮามีซื้ออยู่เป็นซอง เพิ่นซื้อมาแต่บ้าน นี่ ฮอดไสแล้วจำได้บ่ล่ะ ติดตะข่ายจักหน่อย นี่หยอดลงเลย เออ เจาะลง อย่าใส่หลายเด้อ ห่างๆ ไม่ใส่ถี่หลาย <laughs> ลงบ่ล่ะ โอ้ หลายโพด พอ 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 ทางนี้มีไป พอ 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 บัดเอาไป เดี๋ยวค่อยมาถมก็ได้ เคลียร์ไปก่อน ค่อยมาถม เออ เดี๋ยวค่อยมาถมก่อน เออ หยอด หยอด หยอดไปห่างๆ ไปห่างๆ ไป เออ นั่นแหละ ถ้ามันเหลือก็บ่เป็นหยัง ไว้ถ้าไปปลูกใหม่ เออ มีบ่ล่ะ มีเม็ดบ่ล่ะ ไป มาตรฐานเม็ดน้อยเนาะ ผักอีตู่เนาะ เหลียวบ่เห็นเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวบ่เคลียร์บ่ บ่ดี เดี๋ยวเคลียร์ให้ นี่หยอดเลย ช่องว่างนี่ น้ำหม่องเดียวว่างๆ หยอดไปเลย พอ 2-3 เม็ดพอแล้ว พอ นี่ไปนี่ นี่ล่ะ บ่ดีเพิ่นบ่เคลียร์ให้ตอนนี้ ตรงนี้มันว่างนี่ เฮาก็เอาใส่ซัวพี่ นี่ เคลียร์นี้ พอ ลงไปอีกนี่ เดี๋ยวมันขึ้นเองเพิ่นเอง ดินมันซุ่มพอ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาถม นี่ นี่พี่น้อง โอ้ หญ้านี่เป็นไงเนาะ นี่ช่องว่างนี่แหละ ขีดเลย นี่ เดี๋ยวเอาไป คันมันเหลือก็เอาไว้ถ้าไปปลูก ไปแบ่งฟาร์มไก่นำก็ได้ เออ 4 เมตร 5 เมตร โอ้ มันเกิดเบิดนี่ก็ 200 กว่าต้นพอ นี่ อันนี้อีก นี่ ผักอีตู่พี่น้องเต็มที่เลย นี่ คันเกิดเบิดนี่ก็บ่อึดกินพี่น้อง ผักอีตู่เขานี่ นี่หยอดมา เออ พอ นี่บัดนะ นี่บ่ดีเฮ็ดให้ยาวเลย ช่วงนี้ต้นบักถั่วมันบ่ค่อยเกิด มันน่าจะเกิดอยู่ดอก คิดว่า หรือว่าจะมีหยังมากิน เออ ไปห่างๆ ไปครับ ห่างๆ ไป อย่าถี่โพด บ่ได้ ห่างๆ ไป ถี่หลายมันเกิดขึ้นถี่หลาย เฮาได้มาถอนออกคือเอาเด้ <laughs> ใหญ่ห่างๆ ห่างๆ เออ ไปห่างๆ ไปห่างๆ ไป เพราะมันเกิดปีแรกแล้ว ปีสองมันก็สิเป็นนี่ไปเองดอก เออ นั่น ไป ลงมา ปึ๊บ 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 เออ แถวนี้เป็นไงแถวนี้ ทางหลังนี่ก็ใส่รถนี่
ได้จ้ะ
โอ้ หลายโพด พอ พอ เบิดพอดี เหลือไว้หั่นน่ะ
แก่อยู่
เออ เหลือก็เก็บไว้ นี่ยี่ห้อเพิ่น หาเบิ่งใกล้ๆ ดู พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำเด้อ คือหยังอะนะ นั่นแหละของแท้พี่น้อง ผักอีตู่ เดี๋ยวก็ได้กิน ไป เอาเก็บไว้ เอาดินถมบาดเนี่ย นี่พี่น้อง ใหญ่แล้วนี่เขาก็ขวดถมแบบนี้โลดง่ายๆ โลดเนาะ นี่ ขวดดินถมง่ายๆ โลด แบบนี้เลย เดี๋ยวไปทางพุ้นดีกว่า ถมให้ ถมรัดกันก็ได้ เนี่ยพี่น้องง่ายๆ เลย เกลี่ยลงไป เฮ็ดแบบง่ายๆ เดี๋ยวเพิ่นจะเกิดของเพิ่นเอง ที่ห่างค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอชมกันอีกพี่น้อง ผมว่าพอดีเราบักถั่วขึ้นค้างพี่น้อง บักถั่วขึ้นค้างพอดี ผักอีตู่ก็จะเริ่มเกิดนะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง นี่ครับ หนึ่งต้น รับรองว่าบ่อึดกินแท้ ผักอีตู่ นี่ครับ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้กินนะครับพี่น้อง หาซื้อบ่มีครับผักอีตู่ ผักอีตู่หรือว่าถั่วฝักยาวนะครับ ประเทศอิสราเอล บางหม่องเพิ่นอาจจะมีคนไทยเฮาปลูกขายอยู่ก็มีคือกันครับพี่น้อง แต่ว่าคันแถวผมนี่บ่มีหรอกครับ สิมาหาซื้อกินแบบนี้ต้องปลูกกินกันเอง หรือว่าเฮาหาของฝากของต้อนไปแลกเปลี่ยนกันเอาครับพี่น้อง จั่งสิได้กิน ของแปลกๆ บ้านเฮาเป็นฟักทองเป็นหยังซี้ครับ ของบ้านเฮา แต่ของบ้านเพิ่นนี่บ่อึดกินครับพี่น้อง ของบ้านเพิ่นนี่ครับ ปลูกแล้วก็หดน้ำครับ ว่าอย่าไปเหยียบของเพิ่นเด้อ เด้อย่างอ้อมเด้อ อย่าเหยียบเด้อ บ่แม่นหญ้าเด้นี่ เออ เป็นไม้ประดับบ้านเพิ่นเด้ ต้นไม้ ดอกไม้ประดับบ้านเพิ่น <laughs> อย่าไปเหยียบของเพิ่นนะ เนี่ยพี่น้อง พามาเบิ่งหม่องจุดชมวิวกันพี่น้อง จักคราว ก็คือว่าตอนปลูกผักอีตู่ก็หดน้ำเรียบร้อยพี่น้อง หดน้ำ ปลูกแล้วก็หดน้ำ ถอนหญ้า ปลูกแล้วหดน้ำเรียบร้อย อันนี้หัวหน้าเพิ่นจะเอิ้นว่าออโตบูธนะครับพี่น้อง หม่องเทิงนี่ออโตบูธนะครับ ก็จะเป็นหม่องปิกนิก หม่องย่างบาร์บีคิวเพิ่นครับพี่น้อง หม่องสังสรรค์กัน เวลามีงานเลี้ยงงานหยังกินเลี้ยงกันครับพี่น้อง อยู่นี่ บางคนเพิ่นก็มานอนพักแรมอยู่นี่เลยนะครับพี่น้อง นี่มานอนพักแรมอยู่นี่เลย ก็จะเฮ็ดเป็นคล้ายๆ จุดชมวิวเป็นสวนพี่น้อง นี่ก็มีต้นกล้วยครับพี่น้อง กล้วยหอมนะครับ มีกล้วยหอมนี่ครับ นี่ก็ต้นมะละกอ ก็คือต้นบักฮุ่งครับพี่น้อง บักฮุ่ง คนไทยเฮานี่แหละครับ มาปลูก ปลูกต้นบักฮุ่งไว้นี่ครับ พื้นที่ก็เหลือหลายพี่น้องนี่ มื้อนั้นผมก็มาปลูกนี่ครับพี่น้อง กับบ่าวหนิง วางสายยางไปพี่น้อง ปลูกลงไปเบิดนะครับ นี่ข้างล่างนี่ นี่ครับ ที่เห็นขาวๆ งุ้มอยู่หั่นนะครับพี่น้อง จะปลูกเบิด จะเป็นต้น บักตุ่มฝรั่งหรือว่าบักตุ่มซาอุครับพี่น้องนี่ ต้นมะตูมซาอุนะครับ เดี๋ยวผมกะกำลังเพาะครับพี่น้อง กำลังจะเพาะเม็ดบักฮุ่งอยู่ครับพี่น้อง เพาะเม็ดบักฮุ่งเดี๋ยวก็จะเอามาปลูกสับวางมันข้างล่างนี่ครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้เป็นสวนบักฮุ่งนะครับ ให้มีของกินได้นำครับพี่น้อง สวนบักฮุ่งหรือว่าเป็นเบี้ยบักพริก ตาฝั่งทางพุ้นครับพี่น้อง ปลูกไปแล้วครับ กับบ่าวหน่องบักอึครับพี่น้อง บักอึ ในบักอึบ้านเฮาครับ บ่าวหน่องเอามาปลูกครับพี่น้อง ล่างพุ้นแถวล่าง ในบักอึแล้วก็ฟักทองครับพี่น้อง มะอึฟักทองบ้านเรานะครับ แล้วก็มีบักน้ำครับพี่น้องปลูกไว้ เดี๋ยวก็จะเอาตะไคร้พร้อมครับพี่น้อง ตะไคร้ขึ้นมาขยายไว้นะครับ ขออนุญาตหัวหน้าแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่าให้ไปปลูกต่ำๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพิ่นย้านบ่เวลาเด็กน้อย เด็กน้อยที่ว่าเพิ่นมานำพ่อนำแม่เพิ่นล่ะมาเล่นนะครับพี่น้อง มาเล่น มาเล่นแล้วก็มาดึงถิ่มเพิ่นว่านี่ครับ สายยางวางไว้เบิดแล้วครับพี่น้องนี่ สายน้ำหยดครับ วางลงไปข้างล่างนี่ครับ มาเฮ็ดกับบ่าวหน่องมื้อนั้น จะปลูกครับพี่น้อง เป็นจุดชมวิวของเพิ่น ฟักทองหรือว่าบักอึก็จะปลูกไว้พุ่นครับพี่น้อง ข้างล่างพุ่นครับ กับบ่าวหน่องมื้อนั้นนี่ครับ ปลูกเป็นแถวยาวครับ ทางนี้ก็ต้นบักฮุ่งหลายแล้วครับพี่น้องนะ ของกินคนไทยครับ เดี๋ยวก็จะหาต้นบักพริก เอาตะไคร้นะครับ เอาบักพริก เอาตะไคร้ครับ มาปลูกใส่นำกันนี่ครับ มีลำไยต้นหนึ่งครับพี่น้อง พู้นอยู่ไกลครับ ลำไยปลูกไว้ต้นหนึ่ง หัวหน้าเพิ่นได้มาสองต้น ก็ตายไปแล้วครับพี่น้อง เหลือต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นบักฮุ่งนี่ครับ เป็นจุดชมวิว เฮ็ดเป็นหม่องย่างบาร์บีคิว หม่องกิน หม่องนั่งพักผ่อนเพิ่นเวลาวันหยุด เพิ่นก็จะมานอนกันอยู่นี่ครับพี่น้อง เป็นจุดชมวิวนี่ครับ ซุ้มนี่ก็จะเป็นอ่างเล่นน้ำครับพี่น้องนี่ เป็นสระน้ำนะครับ สระว่ายน้ำไว้เล่นน้ำครับ เปิดน้ำใส่นี่ก็เล่นได้ครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นฮ่มของต้นองุ่นครับพี่น้อง ปลูกองุ่นไว้ กำลังเป็นหน่วยครับพี่น้อง หน้านี่องุ่นนะครับ นี่ครับ เป็นซุ้มนี่นี่ครับ จุดชมวิวของป่าม่วงครับพี่น้องครับ ขึ้นมานี่ก็จะเหลียวเห็นวิวทิวทัศน์หลายครับพี่น้อง สำหรับป่าม่วงเฮาครับ บรรยากาศดีครับ มื้อนี้บ่ฮ้อนแฮงครับพี่น้องครับ จุดชมวิวครับ ทางพี้ก็จะเป็นเขาครับ ติดเขาครับ ฝั่งพี้ ทางพี้จะติดริมเขา เพิ่นก็เฮ็ดหม่องนั่งให้ นี่ครับ เป็นพื้นที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ กับหม่องนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวครับพี่น้องนี่ หรือว่าหม่องที่ว่ามากินย่างบาร์บีคิว มาปิกนิกกัน บางคนเพิ่นก็จะมานอนอยู่นี่ครับ สำหรับคนบ้านเพิ่นครับพี่น้อง มาตั้งเต็นท์นอนอยู่นี่ เพิ่นก็จะต่อระบบน้ำต่อหยังไว้ให้ แล้วก็มีหม่องอาบน้ำพร้อมครับพี่น้อง หม่องอ่างเล่นน้ำพร้อม เวลาหน้าร้อนครับพี่น้อง พาเด็กน้อยหรือว่าพาครอบครัวมาปิกนิกมาพักผ่อนครับพี่น้อง นี่เนี่ย เป็นจุดชมวิวของป่าบักม่วงครับพี่น้อง แต่ว่าของคนไทยเฮาก็มีปลูกไว้กินหลายพี่น้อง ต้นบักฮุ่ง ต้นบักพริกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะหาต้นบักเขือ แล้วก็ตะไคร้ครับพี่น้อง เอามาขยายไว้ข้างล่างครับ รอบล่างข้างล่างครับพี่น้อง ก็ได้ขอหัวหน้าแล้วก็จะต่อระบบน้ำไว้ ถ้าช่วงใดมีเวลาว่างก็จะมาปลูกแบบนี้แหละครับพี่น้อง เวลาวันหยุดวันเสาร์ครับพี่น้อง เฮาก็พักผ่อนแล้ว เฮาก็มาปลูกไว้พอได้กิน นะครับพี่น้องครับ กะพามื้อนี้พาบ่าวเทียนกับบ่าวดีครับพี่น้อง คนใหม่ครับพี่น้อง มาถอนหญ้าซอยกัน แล้วก็มาปลูกผักอีตู่หรือว่าแมงลักครับพี่น้อง ปลูกไว้กินครับพี่น้อง เอาไว้ไต่เหง้าบักถั่วเฮานะครับ กะสิประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ กะหลังจากที่ว่าแล้วตรงนี้แล้วก็จะพาบ่าวเทียนกับบ่าวดีครับพี่น้อง ไปเก็บกระเทียมพี่น้อง เก็บกระเทียมไว้อีก เพราะว่าเฮามีเวลา มื้อนี้ก็อากาศดีจักหน่อยพี่น้อง บ่ค่อยฮ้อนแฮงนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ประมาณ 2 โมงกว่าพี่น้อง 2 โมงกว่า 3 โมงยังทันได้ฮ้อนแฮง ก็จะพากันไปเก็บกระเทียมมาไว้กิน แล้วบัดนี้ก็ค่อยจะเข้าบ้านไปพักผ่อนต่อครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดดูก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง วันหยุดก็หาปลูกของไว้กิน หาเก็บของไว้กิน ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ